รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการสูงวัย Cyber เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบ Digital
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสูงวัย Cyber ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
สูงวัย Cyber ผมออสไทโรด
คุณผู้ชมครับ
ครับ
คุณผู้ชมคิดว่า จะมีใครในปัจจุบันนี้ไหม
ครับ
ที่ยังใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็น
อืม
ยังใช้โทรศัพท์มือถือไม่เป็น
ครับ
ยังใช้อินเทอร์เน็ตหรือเข้าสู่โลกออนไลน์ไม่เป็น
มีครับ
คิดว่ามีไหมครับ
มีครับ
มีใช่ไหมครับ
มีครับพ่อผมเองครับ
เพราะ อ้าวโอ้ยเป็นผู้สูงอายุใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นไปได้
เป็นไปได้มีครับ แต่ว่าก็อาจจะน้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในโลกนี้คนส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้เป็นหมดแล้วแหละ
ครับ ครับ
ถูกไหมครับ แต่ว่าก็จะมีคนจำนวนหนึ่งที่ยังใช้ไม่เป็น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
การที่อยู่ร่วมกันได้
ครับ
ในระหว่างคนที่ใช้อุปกรณ์บางคนเป็นเก่งมากเก่งน้อย
ครับ
เก่งเฉพาะด้านบางเรื่องก็อาจจะถนัดบางเรื่องอาจจะไม่ถนัดเนี่ย
ครับ ครับ
ของเราเนี่ยตั้งใจจะทำเนื้อหาให้อยู่กลางๆเพื่อให้คนเนี่ยสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับคนที่เป็นอยู่แล้วอาจจะเป็นเรื่องนี้แต่บางเรื่องอาจจะยังไม่เป็น
ครับผม ครับ
ก็เสริมความรู้กันต่อไปครับผม
นี่ครับ
ครับผม
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นนะครับรายการของเราก็แบ่งกันเป็นหลายช่วงด้วยกันนะครับ
อืม ครับ
ช่วงแรกคือปังแน่แค่ทำตาม ช่วงนี้นะครับเราจะสอนคุณทำสิ่งต่างๆบนคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์หรือว่าแอปพลิเคชันตัวไหนก็ตามแต่
ใช่ครับผม
สัปดาห์ที่แล้วพี่ออสพูดถึง Microsoft Word
ใช่ครับผม
<coughs> ชุดโปรแกรมสำนักงานของเขา
ก็พิมพ์ Word พิมพ์ตัวอักษรยังไงได้สวยงาม แล้วก็พี่หลามก็ยังแนะนำเว็บที่ดาวน์โหลด Font สวยๆ โอ้ผมเพิ่งเห็นนะ อันเนี้ยเป็นความรู้ใหม่ผมตื่นเต้นมากเลย
แล้วฮะ
บางเว็บที่พี่หลามแนะนำเนี่ย
ครับ
มันสวยดีนะน่าเอาไปประยุกต์ใช้
ใช่แต่ละคน
ฟรีมั่งเสียตังค์มั่ง
ประสบการณ์ไม่เท่ากันเนาะ
ใช่
เราใครเคยเจออะไรกันมาเนี่ยถ้าเอามาแชร์กันอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องมีประโยชน์มากๆนะครับวันนี้นำเสนอเรื่องอะไรครับ
อืม ใช่ครับผม เรื่อง Excel ครับ
อ้าวไปซักผ้าสิ
อ้าวไปได้เลยพี่เดี๋ยวผมจัดไปก่อน
แหมพูดเรื่องผงซักฟอกไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับผม อันนี้เป็นชุดเขาเรียก spreadsheet ใช่ไหมครับเป็นชุด
โปรแกรม Spreadsheet
เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการคำนวณ
ใช่
เอาช่องต่างๆ มาคำนวณเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูกันครับว่ามันมีประโยชน์ยังไง
ครับ
สมมติถ้าเราต้องการจะเริ่มลองใช้ก็ไปที่ Search ครับ
ครับ
แล้วก็พิมพ์คำว่า Excel E X C E L นะครับกดเข้าไปเราก็เลือกblank
ครับผม
workbook นะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมีเมนูต่างๆ
นี่
ให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ
ครับ
มีการจัด รูปแบบต่างๆนะครับนี่การ insert นะการใส่ภาพประกอบก็สามารถใส่ได้
ฮะ ครับ
นะครับ การใส่ข้อความหรือการใส่ text art ทั้งหลายแหละสามารถเพิ่มได้ แล้วก็ทำ
ครับ
layout นะครับ มันจะเมนูข้างบนเนี่ยจะมีให้เลือกเยอะนี่ formula คือสูตรต่างๆนะครับทำเป็น
ครับ
database ย่อมๆได้ด้วยนะครับผม
นี่
เนี่ยนะครับการใช้เบื้องต้นนะครับผม นี่ปุ๊บสมมุติว่าเราเลือกเราสามารถเลือกคอลัมน์ A B C หรือเลือกตำแหน่งที่เราต้องการจะพิมพ์ได้
ครับ
หรือเราเลือกทีเดียวแล้วไปทั้งแถวเลยก็ได้ครับ
ครับ
เราสามารถที่จะปรับขนาดแถวได้ หรือจะเลือกทีเดียว หรือจะลบทั้งแถว ลบทั้งคอลัมน์ได้หมดหมดเหมือนกัน
ครับ
นะครับสมมุติว่าเราต้องการจะเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่คือการใช้เบื้องต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองพิมพ์ตัวอักษรลงไปใน Excel ดูนะครับ
ครับ
เข้าไปดูใน Excel ปุ๊บ เสร็จปุ๊บเราไปที่ช่องนั้นครับ แล้วเราพิมพ์ตัวอักษรได้เลยครับ
อ่า
พิมพ์เข้าไป
ครับ
อันนี้ผมพิมพ์คำว่าอะไรมองไม่เห็นพิมพ์เองจำไม่ได้ นะครับ
<laughs>
ก็พิมพ์เข้าไปนะครับเป็นหลาย ๆ ช่องแล้วก็ขยายได้เราก็เลื่อนข้างบนไปปุ๊บ เราเลือกขนาดฟอนต์ให้ใหญ่ขึ้น อ๋อ title name age ก็คือ เป็นคำนำหน้าเป็นชื่อแล้วก็เป็นอายุ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องเป็นข้อมูล
ครับ
สำหรับตัว Excel นะฮะเราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ครับ
ครับ
เราก็สามารถเปลี่ยนที่จะเอาฟอนต์เดี๋ยวเราเลื่อนมานิดนึง เราหลบเพราะว่าตัวฟอนต์มันเราสามารถปรับเซตกลาง เซตข้างซ้ายข้างขวาได้ หรือจะเซตบนกลางล่างก็ได้นะครับ
โอ้ครับ
ตำแหน่งสมมติเดี๋ยวผมจะขยายแต่นะมันจะอยู่ชิดบน หรือตรงกลางของช่อง หรือว่าด้านล่างของช่องก็ได้
ครับ
นะครับ เราสามารถสลับอันเนี้ยมีความ สะดวกมากในการเซตอะไรพวกนี้นะกดเมื่อก่อนนี้ยากกว่านี้เยอะนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวนี้เป็นเมนูได้เลย แล้วก็เดี๋ยวลองเลือกฟอนต์ดู เลือกฟอนต์ดูสังเกตคำว่า age age นะครับ เราก็เลือกฟอนต์ได้ค่อนข้างก็หลากหลาย
ครับ
คล้ายๆกับ Microsoft Word เลย นะครับ
ครับ
ทำให้ฟอนต์ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเราลองหาฟอนต์ดูนะครับปึ๊บ เอาตัวนี้ ภาษาอังกฤษจะมีค่อนข้างเยอะอย่างที่บอก แต่ว่าภาษาไทยอาจจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับพอๆกับตัว Word แหละครับ นะเดี๋ยวลองเลือกฟอนต์สักตัวหนึ่งดูนะครับปึ๊บตัวใหญ่มันจะ preview ให้เห็นเลย แต่ว่าสังเกตอย่างหนึ่งครับใน Microsoft Word จะเน้นเรื่องรูปแบบตัวอักษรมากกว่า จะเปลี่ยนได้จริงๆเปลี่ยนพอๆกันแหละครับแต่ว่าการจัดวางเนี่ย Excel มันจะการจัดวางจะไม่สะดวกเท่ากับตัว Word อ่ะเปลี่ยนสีโอ้อันนี้เปลี่ยนสีตัวอักษรนะครับ เปลี่ยนสีใน Excel เนี่ยมันไม่ใช่เปลี่ยนเป็นทั้งช่องนะครับ มันเปลี่ยนเป็นตัวตัวก็ได้
ฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยจะต้องเปลี่ยนทั้งช่อง ว่าตัวอักษรที่อยู่ในช่องนี้จะต้องเป็นสีนี้เท่านั้น เดี๋ยวนี้เป็นตัวอักษรก็ได้
โอ้
แยกกัน ซึ่งความสามารถพวกนี้มันมีเพิ่มขึ้นมานานแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้ก็ใน Excel เมื่อก่อนทำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มพยายามพัฒนาให้มันสามารถทำได้ จริง ๆ มันแทบจะคล้าย Word แล้วเหมือนกันนะ
ครับ
สามารถเปลี่ยนตัวอักษรได้ละเอียดเลยนะครับ เปลี่ยนตัวหนา ตัวตะแคง ตัวเอียง แล้วก็เปลี่ยน background นะครับ เปลี่ยน background ตัวอักษร ไอ้ background เนี่ย คนที่ใช้ Excel เยอะๆ จะใช้บ่อย คนที่ทำบัญชีจะใช้บ่อย อย่างเช่นบางช่องที่ตัวเลขไม่ดีก็จะเป็นสีแดง ถ้าตัวเลขสวยก็เป็นสีเขียว
อืม
เป็นการทำบัญชีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็
<chuckles>
ส่วนใหญ่ก็จะรู้กันว่าโอเค เพื่อให้ดูง่ายๆ อันเนี้ยจะหรือจะเปลี่ยนสีทั้งแถวเลยก็ได้
ครับ
ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเมื่อกี้นี้ผมเปลี่ยนสีทั้งแถวก็คือกดตรงหัวแถวด้านซ้ายครับ
<clears throat>
แล้วก็เปลี่ยนสีไปปุ๊บไปทั้งแถวเลยครับ เปลี่ยนสี background ไปทั้งแถวเลยอันนี้สุดท้ายอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นทีเด็ดของตัว Excel เลยครับ ตัวการเขียนสูตรครับ
อืม
เขียนสูตรเดี๋ยวเราจะเขียนสูตรแบบง่ายๆนะครับ
อ่า
ในการ
ลองดูครับ
เขียนสูตรในการคำนวณนะครับ สมมติ 500ตัวเลข 500เดี๋ยวลองดูอีกแถวหนึ่งเอ๊ะเลขอันนี้ตัวใหญ่หน่อยมองไม่ค่อยเห็น300โอเค300 สมมุติว่าเราต้องการจะเขียนสูตรเอา 500บวก300ทำยังไง
ครับ
ให้มันเซตกลางหน่อยโอเค สมมติช่องไปที่ช่องที่เราต้องการจะเห็นผลลัพธ์นะครับ ไปที่ช่องนั้น double click ทีหนึ่งแล้วก็พิมพ์เดี๋ยวทำให้ตัวใหญ่หน่อยนะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับก่อนครับ แล้วก็เอาเมาส์ไปแตะที่ช่องที่เราต้องการ แล้วพิมพ์เครื่องหมายบวก ถ้าเราต้องการจะบวกนะครับ
ครับ
แล้วก็พิมพ์ในช่องที่เราต้องการนี้จะได้ผลลัพธ์เลย 800 เห็นไหมฮะ
ครับ
หรือถ้าเราต้องการจะลบสมมุติเราไปเดี๋ยวขยายตัวนิดนึงเสร็จแล้วเราใส่เครื่องหมายเท่ากับครับ เสร็จแล้วเอาช่อง 500ไปที่กดที่ช่องตรงเลข 500อะครับ เสร็จแล้วก็
อืม
เครื่องหมายลบ แล้วก็กดในช่องที่ 300ปุ๊บมันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเลย
ครับ
นี่ก็เป็นการเขียนสูตรแบบง่ายๆ แบบบวกธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนตัวเลขปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ
ครับ
ค่าผลงานผลลัพธ์ทั้งหลายมันก็จะเปลี่ยนแบบอัตโนมัติครับ
ครับผม
ตัว Excel อย่างเงี้ยผมว่ากรณีอย่างเงี้ยเราจะเห็นง่ายๆเราจะเขียนสัญลักษณ์บอกว่าอ๋ออันนี้เป็นการบวกนะ อันนี้เป็นการลบนะ ก็สามารถจะเขียนได้พิมพ์เข้าไปแล้วก็เขียนตัวใหญ่เดี๋ยวเราจะลองคูณดูไหม
ยังไงดีครับ
ลองคูณดูนะครับ
ได้ครับ
ก็เท่ากับ กดที่เลข 500 แล้วใส่เครื่องหมายคูณ แล้วก็ ไปติ๊กที่ช่อง 300 ถูกไหมครับ
ครับผม
ไอ้คูณเนี่ยในหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นคนที่ไม่เคยใช้คอมพิวเตอร์มาก่อน
ครับ
คูณน่ะในสัญลักษณ์ในคอมพิวเตอร์ครับมันจะเป็นเหมือนดอกจันป่ะครับมันจะไม่ได้เป็นตัว x คูณ
ดอกจันใช่มันคือดอกจัน
ถ้าคนไม่เคยใช้คอมพิวเตอร์มาก่อนจะงงเอ๊ะคูณอยู่ไหนนะอ๋อคูณ
C4 คูณ C5 อันนี้คือสูตร
ก็คือ คูณก็คือเป็นรูปดอกจันนั่นแหละที่อยู่ในคีย์บอร์ดนะครับ เมื่อคุณเสร็จปุ๊บผลลัพธ์จะออกมาเลยครับ
อ
500 คูณ 300ได้เท่ากับ
ืม
150,000
อืม
ใช่ไหมฮะก็คือเราก็สามารถเขียนสูตรอะไรก็ได้จะให้บวกลบคูณหารหรือจะเอาช่องไหนลบช่องไหนบวกช่องไหน
ครับ
หรือจะเป็นรวมหลายๆช่องบวกกันอะไรเงี้ยสามารถเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะจัดรูปแบบให้ดูง่ายๆครับเพราะตอนแรกอ่ะไอ้150,000เราดูไม่ค่อยออกนะพอมันไม่มีไอ้ตัวคอมมาขั้น
ครับ ครับ
เรากดไอ้ตรงคอมมาแค่ตรงเนี้ยปึ้งทีเดียวปุ๊บเราก็จะอ่านง่ายแล้ว นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับกดคอมมาปุ๊บ
อืม
เห็นไหมมันก็จะมีจุด 00ด้วย
อ๋อเขาจะรู้เลยว่าเขาจะคอมมาให้ตรงไหน
เราจะอ่านง่ายขึ้นเราจะเอาทศนิยมออกก็ได้ไม่มีทศนิยมก็ได้เนี่ยผมชอบใช้เวลาที่เป็นเนี่ยตัวเลขเนี่ยผมจะชอบใช้ประมาณนี้
อืม ครับ
ให้มีสัญลักษณ์บอกให้รู้ว่าโอเคนี่เป็นหลักพันนะ
ครับ
นี่คือการใช้งานแบบเขียนสูตรหรือการใช้งาน Excel แบบเบื้องต้น
ครับ
ที่ผมคิดว่า อันเนี้ยลองเอาไปใช้ได้เนี่ยเป็นแค่พื้นฐานนะ
ฮะ
ถ้าคุณจะลองไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นต่อ
โหจริงๆสูตรมันซับซ้อนกว่านี้
ใช่ครับ
มันสามารถดึงเอาเซลล์นี้กับเซลล์นี้มาทำหาผลลัพธ์จากอย่างงู้นอย่างนี้ได้โอ้โหเยอะมาก
อย่างเช่น เซลล์ที่1ถ้าน้อยกว่าเท่านี้ให้ไปคูณ5ถ้ามากกว่าเท่านี้ให้ไปคูณ10
<coughs>
สามารถเขียนเงื่อนไขได้ค่อนข้างเยอะ ลอง
เด็กๆที่เรียนบัญชีมาน่าจะได้ทำ Excel
ใช่ครับผม
กันทุกคนแล้ว
ใช่ครับผม
ตั้งแต่สมัยแบบผมว่าตั้งแต่สมัยแบบแหมมหาลัยปีหนึ่งเลยมั้ง
ใช่ครับผม
นะฮะ
เดี๋ยวนี้เด็ก ประถมมัธยมก็ใช้กันคล่องละแต่ถ้าใครไม่ทันเรียนมัธยมประถมในยุคนี้แล้วอย่างพวกเราเนี่ยไม่ทันแล้ว
ครับ ใช่ ก็
ก็มาศึกษาจากรายการของเราได้
มาแอบเริ่มต้นใหม่ได้นะครับ
ใช่ครับผม
นี่คือช่วงปังแน่แค่ทำตามนะครับวันนี้กว่าจะมาเป็นช่วงที่2เนี่ย
ครับ
จะไม่เลียนแบบพี่ออสละ
<laughs> ไม่เอาแล้วใช่ไหมโอเค
นะฮะเพราะว่าถ้าผมไปหาประวัติคือผมเคยเล่าเรื่องประวัติ Excel แล้วเรื่อง
ไปแล้ว
Microsoft Office ก็เคยเล่าแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราไปเรื่องอื่นดีกว่าวันนี้ผมฉีกเลย
ฉีกขอฉีกนะ
ครับกว่าจะมาเป็นโปรแกรม Graphic ที่เก่าแก่ที่สุด กว่าจะมาเป็นโปรแกรม Graphic นะฮะ
อืมครับ
ตอนที่เริ่มต้นคิดหัวข้อเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับผม
ผมก็ตั้งใจว่าจะไปหาข้อมูลดูแล้วผมก็ แปลกใจตัวเองนิดนึง
ทำไมครับพี่
ว่าเอ๊ะโปรแกรมที่ผมคุ้นเคยเนี่ย
ครับ
ผมชอบพูดบ่อยๆคือโปรแกรม Photoshop
ใช่ใช่เพราะพี่ทำ Photoshop แทนทุกอย่าง
เป็นของ Adobe
ใช่
นะเป็นของบริษัท Adobe
ครับ
ผมไม่เคยคิดเลยนะว่า Adobe คือโปรแกรมที่เก่าแก่ที่สุด
อ้าวเหรอเออผมก็ไม่คิดเหมือนกัน
ไม่คิดเลย
น่าจะเป็นโปรแกรมสมัยใหม่แล้วแหละ
นะ แล้วมันก็มาจ้าเอกันในข้อมูลอ่ะแล้วมันก็มาเจอกันเองแล้วเราก็แปลกใจมากๆนะค้นไปค้นไปค้นมาอ้าวเดี๋ยวนะฮะ
ครับ ครับผม
Adobe เนี่ยเพิ่งฉลองครบรอบ 40 ปีของบริษัทตัวเองไปเมื่อปีที่แล้ว
ครับ ครับผม
2022 ที่ผ่านมา
ครับผม
ฉลองครบรอบ 40 ปี
อ้าวแล้ว Photoshop มันไปสร้างมาก่อนแล้วไปใส่ในไหนอะไรยังไง
Photoshop จริงๆเนี่ยเกิดมาในปี 1989 แต่
อ๋อ
1982 เนี่ยบริษัท Adobe ตั้งแล้ว
อ๋อตั้งเป็นบริษัท Adobe
ใช่
ครับผม
โดยที่ Adobe เนี่ยเขาไปตั้งกัน เพราะว่ามันมีหน่วยงานหนึ่งเนี่ย ที่เป็นจุดเริ่มต้นของสตีฟ จ็อบส์เหมือนกัน
<chuckles> อีกแล้วอ่ะ
วนมาเรื่องนี้อีกแล้ว
ครับ
จำได้ไหมฮะสตีฟ จ็อบส์ไปขโมย Graphic User Interface
ขโมย อ่าฮะ
มาใส่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ลิซ่า
อ่าใช่
ขโมยจากใครครับ
ซีล็อกครับ
จากบริษัท Xerox
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
โปรแกรมกราฟิกเนี่ยเริ่มต้นที่บริษัท Xerox
ซีล็อกอีกแล้ว
บริษัท Xerox นี่แหละ เครื่องถ่ายเอกสารนี่แหละครับ
เป็นพ่อพระเนี่ยที่แจกให้ทุกคน
คือบิดาแห่งกราฟิกทั้งโลกนี้เลย นะฮะ
อืม
หน้าจอที่เป็นกราฟิก การแสดงผลแบบ bitmap
ครับ
การแสดงผลแบบรูปภาพ แล้วก็เอากราฟิกมาเป็นส่วนติดต่อของผู้ใช้
ครับ
ก็เริ่มต้นที่ Xerox
โอ้โหนี่เหลือเชื่อเหมือนกันนะ
Xerox Alto Xerox Star
ครับผม
เป็นเครื่องต้นแบบที่ถูกสร้างเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
อืม
หนึ่งในนั้นนะครับจะมีวิศวกรอยู่คนหนึ่งชื่อคุณกัชเค
กัสเค
นะฮะ คุณกัชเคกับคุณวอนอก
คนนี้ใช่ไหม
สองคนนี้อยู่ในแลบของ
ครับ
Xerox ด้วย
ครับ
แล้วก็แยกตัวเองออกมา
ครับ
เพราะว่าเห็นแนวคิดนั้นแล้ว
ครับ
คือ Xerox เนี่ยโชคร้ายมากนะ
อืม
แม้กระทั่งคนทำงานข้างในเนี่ย
ครับ
ยังขโมยของข้างในนั้นออกมา
อืมแล้วให้
แต่ไม่ ได้ขโมยความรู้ความสามารถเลยนะแต่เห็นแนวโน้มจากในนั้นนะ
ครับ ครับเขาไปทำต่อ
เขาเห็นเลยว่าเฮ้ย ไอ้เครื่องถ่ายเอกสารเนี่ย
ครับ
ถ้ามันมีเมนูแบบนี้แล้วมันสามารถทำอะไรกับไม่ใช่แค่เอกสารที่เป็นตัวหนังสืออย่างเดียว
ครับ อืม
มันสามารถซีล็อกรูปภาพได้ด้วย
ครับ
แสดงว่ามันทำงานกับรูปภาพได้แสดงว่ารูปภาพเนี่ย
อืม อืม
มันจะเป็นอนาคตของ เครื่องคอมพิวเตอร์
อ๋อ ครับผม <chuckles>
ใช่ไหมฮะ
ใช่
สองคนนี้ลาออกมาเลยคุณแกชเคกับคุณวอนออกมาแล้วตั้งชื่อบริษัทว่า
ครับ
Adobe
อืม Adobe
ซึ่งคำว่า Adobe เนี่ยมันมาจา
ครับ
กชื่อบทเรียนหนึ่ง
ครับ
เกี่ยวกับงานอาร์ต
เป็นงานอาร์ตใช่ไหมอืม
นะฮะมันเป็นบทเรียนหนึ่งเป็นศิลปินอาร์ตท่านหนึ่งที่แบบว่าสอนเรื่องการวาดรูปวาดอะไรแล้วสองคนนี้ก็เลยตั้งชื่อเอาดึงเอาชื่อ Adobe มาตั้งชื่อเป็นบริษัท
อ๋อชื่อ Adobe
เปิดเป็นบริษัทเสร็จปุ๊บช่วงแรกๆก็
ครับ
ไม่ค่อยมีงานเพราะว่า
อ่าน มัน
สิ่งที่ Xerox ทำอยู่เนี่ย
ครับมันเป็นแลบ
มันก็เป็นแลบมันยังไม่ออกมาเป็นสินค้าขาย
ใช่มันยังไม่มีแมสไม่มีความต้องการ
แล้ว Xerox ก็พัฒนาทุกอย่างเอง Xerox ไม่จำเป็นต้องมาซื้ออะไรจาก
ครับ
Adobe
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ทำเองได้
เขาก็ไปคิดค้นเรื่องเทคโนโลยีเครื่องพิมพ์
ครับ
มีอยู่คนหนึ่งสนใจเขา
ครับ
นั่นก็คือ สตีฟ พอล จ็อบ
<laughs> อ่ะสตีฟจ็อบส์
สตีฟ จ็อบของเรานี่เอง
โอ้ เออครับ
มาอีกแล้วคนนี้
ครับผม
ไปยุ่งกับเขาทุกเรื่องนะฮะสตีฟจ็อบเนี่ย
เออครับ
กำลังสนใจเรื่องระบบ network
ครับ
ที่ไปได้มาจาก Xerox คือไปเห็นมาจาก
โอ้
Xerox ใช่ไหม
ครับ
นอกจากเห็น Graphic User Interface แล้วเห็นเมาส์แล้วเขายังเห็นระบบ
ครับ ครับ
network มาด้วย
ครับ
เขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันต่อสาย แล้วมันไปพ่วงกับเครื่องพิมพ์
ครับ
แล้วมันก็สามารถสั่งพิมพ์เอกสารออกมาต่างๆนานาได้
ครับ
มันคงจะดีมากๆใช่ไหมฮะ
นั่นใช่ ใช่
สตีฟ จ็อบส์เนี่ยไปติดต่อ2คนเนี่ยที่อยู่บริษัท Adobe
ครับ
ให้มาช่วยพัฒนาเครื่องพิมพ์กับเขา
อืมทำเครื่องพิมพ์
โดยที่สตีฟจ็อบส์เองก็ไม่มีความรู้ความสามารถในการผลิตเครื่องพิมพ์นะ
ผลิตคอมพิวเตอร์อย่างเดียว
ใช่เขาก็บอกว่างั้นคุณช่วยออกแบบเครื่องพิมพ์
อืม ครับ
เสร็จแล้วผมจะให้ Hewlett Packard
ทำ
ทำเครื่องพิมพ์ให้
อืมให้ออกแบบอย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยวให้ HP ไป
สตีฟจ็อบส์ทำอะไรไม่เป็นเลย
ครับ <chuckles>
นะก็ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของ Apple นี่แหละเชื่อมต่อระบบเข้าไป
ครับ ครับ
นะจะเป็นสายแลนจะเป็น Ethernet สมัยก่อน Ethernet เนี่ยจะเป็นหัวแบบ300 pin
ครับผม
ใหญ่ๆนะเสียบเข้าไปแล้วไปเดินสายเคเบิล
ใช่ ครับ
ออกมาปุ๊บก็ออกแบบเสร็จไปสั่งให้ HP ทำ HP ช่วงแรกๆก็อิดออด
อืม
โอ้ยเรามีงานของเราเยอะแยะเราต้องสร้างเครื่องนู่นเครื่องนี่ของเราเซิร์ฟเวอร์
อืม ครับ
เราไม่มีเวลาว่างมาผลิตเครื่องพิมพ์ให้คุณหรอก
อืมเซ็งเลย
ถ้าวันนั้นนะ HP ไม่พิมพ์เครื่องพิมพ์ไม่ผลิตเครื่องพิมพ์ให้ Apple นะครับ
ครับ
อาจจะไม่มี HP ในวันนี้เลย
ที่ดังเรื่องปรินเตอร์ด้วยนะตอนหลังๆเนี่ย
ถูกไหมฮะ
มันมาจากอันนั้นด้วยป่ะ
มันเป็นเพราะว่าสตีฟ จ็อบส์เนี่ยขอให้ HP ช่วยผลิตให้หน่อย
ช่วย ซึ่ง HP ตอนนั้นน่ะเน้นเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่อง PC เป็นหลัก
ใช่ ใช่เน้นเรื่องเซิร์ฟเวอร์ด้วยเขาไม่ได้ทำ PC ตามบ้านด้วย
อืม ใช่ ถูกเออใช่
เพราะตอนที่สตีฟ วอซเนียกเนี่ยเป็นคนทำงานอยู่
ครับ
HP
ครับ
แล้วไปเสนอว่าผมก็เลยจะทำเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเล็กๆ
คอมตามบ้าน
เครื่องเล็กๆขายตามบ้านคน
อืม
เครื่องนี้คุณสนใจจะทำไหม
อืม
Hewlett Packard บอกไม่ทำก็ไปขอให้ทำให้
อืมอยากทำเซิร์ฟเวอร์เขาจะทำเซิร์ฟเวอร์
Apple หน่อย
ครับ
ออกมาเป็นเครื่องพิมพ์ของ Apple โดยที่มีหน่วยงานของ
อืม
Adobe เป็นคนออกแบบว่าทำยังไงตัวอักษรที่พิมพ์แล้ว
ครับ
ถึงจะไปโผล่ในเครื่องพิมพ์แล้วมันไม่ผิดเพี้ยน
ได้ตรงเป๊ะตามที่ออกแบบไว้
สิ่งนั้นน่ะเขาเรียกว่า PostScript
อ๋อ PostScript อืม
PostScript คือการวางกำหนดจุดต่างๆเพื่อป้องกันความผิดพลาด
ครับผม
นะฮะเสร็จแล้วก็พิมพ์ออกมาเป็นเครื่องพิมพ์ทำออกมาเป็นเครื่องพิมพ์แล้วทำขายดิบขายดีแต่สตีฟ
อืม
จ็อบส์เนี่ย หลุดออกจากบริษัท Apple ก่อนโดนดีดออกไป
อ๋อหลุดก่อนอาใช่
พอโดนดีดออกไปปุ๊บ
ครับ
คนที่มาสานต่อคือจอห์นสกาลีจอห์นสกาลีบอกว่าเครื่องพิมพ์ไม่ใช่อนาคตของเรา
ครับ ครับผมอืม
จอห์นสกาลีเนี่ยมาสานต่ออยู่ช่วงหนึ่งนะก็คือ มาสนับสนุนให้ทำเรื่องของกราฟิกงานสิ่งพิมพ์อะไรเงี้ย
ครับครับ
มาสนับสนุนพักหนึ่ง
ครับ
แต่สตีฟ จ็อบส์บอกว่า Apple ไม่เหมาะกับเครื่องพิมพ์หรอก
อืม
พอสตีฟ จ็อบส์กลับมาเนี่ยเครื่องพิมพ์ Apple ยังมีขายอยู่
มีอยู่อืม
Apple ตัดสินใจบอก Hewlett Packard ว่าเรายกสิทธิบัตรเรื่องเครื่องพิมพ์ทั้งหมดให้คุณเลย
ให้ HP เลย
ให้ HP เลยแล้วคุณไปผลิตเองเราเลิกผลิตแล้ว
ครับ ครับ
ทุกเครื่องที่คุณผลิตออกมาเปลี่ยนยี่ห้อจาก Apple เป็น HP เลย
เป็น HP ให้หมดอืมครับ
อยู่ดีๆก็ได้กิจการเครื่องพิมพ์ขึ้นมาเลย
เออเป็นปรินเตอร์เลยนะ
แล้วก็บุ้มบั้มแบบเจริญเติบโตเลยนะ
ครับผม
สร้างบริษัท HP ขึ้นมาได้เลยนะฮะ
ครับผมอืม
ทางฝั่ง Adobe
ครับ
ก็ทำงานเรื่องเกี่ยวกับเครื่องพิมพ์มาอยู่ประมาณตั้งแต่ปี 1982 อยู่ประมาณ
ครับ
7 ปี
ครับ
มี 2 พี่น้องคนนี้โผล่เข้ามาในทีมงานของ Adobe ครับ นี่คือโทมัสโนกับจอห์นโนสองพี่น้องคนนี้
ครับผม
นี่แหละครับคือบรรพบุรุษของ Adobe Photoshop เป็นคนสร้างโปรแกรม Photoshop ขึ้นมา
Photoshop เนี่ยโอ้โหนี่ดังไปตลอดยาว
แล้วผมก็เพิ่งรู้วันนี้ว่า Photoshop มันคือโปรแกรม Photo Editor
ตัวแรก
ตัวแรกของโลก
ของโลกอ้าวเหรอวันนี้เราใช้ตั้งแต่เวอร์ชันของตัวโปรแกรมตัวแรกของโลกเลยเนี่ย
ใช่
อืม
แล้ว Photoshop เนี่ย
ครับ
มีเวอร์ชั่นอยู่แค่ช่วงต้นๆนะ ช่วงที่ก่อนจะออกขายจริงๆเนี่ย
ครับ อืม
เริ่มขายจริงๆ คือปี 1989 Photoshop เริ่มทำเวอร์ชันแรกๆ
ครับ
เป็นเวอร์ชันทดลองก่อน ก็คือ 0.6 0.7 0.1 จนกระทั่งเป็น
อืม ครับ
Photoshop 1.0 นี่ครับ นี่คือหน้าตาของโปรแกรม Adobe Photoshop เวอร์ชัน1.0 สังเกตปีข้างล่างไหมออกมาในปี
ครับ ครับ
1985 คือก่อนที่จะเปิดเป็น
อืม
Photoshop ขายคนทั่วไปเนี่ย
ครับ
เขาทำ Photoshop ให้สำหรับเครื่อง Apple อย่างเดียวก่อน
อืม Mac App เนี่ย
เครื่อง Macintosh ในปี
อืม
1985 1986 87 อันนี้คือสัญญา
ครับ อืม
3 ปีที่เขาเซ็นไว้กับ
ก็
Apple Computer
อืมครับ
Adobe ไม่มีสิทธิ์ขายใครเลย แล้วพอหลังจากปีนั้นไปปุ๊บก็ขายได้อิสระ
อืม อืม
ก็ออกมาเป็นซอฟต์แวร์เป็นกล่องแล้วขายคนอื่นได้โดยอิสระ Photoshop เวอร์ชันแรกเนี่ยเวอร์ชัน
ครับ
2.5 แรกๆเนี่ย
อืม
ยังไม่มี layer เลย
อ๋อก็ทำอยู่ในอันเดียวเลยไม่มี layer
undo ได้ครั้งเดียวด้วย
โอ้โหเออลุ้น
ทำผิดนี่คือเริ่มต้นใหม่หมด
โอ้โห skill
สมมุติทำมา 18 step
ครับ
แล้วลงสีลงไปผิดตึ้งหนึ่ง
โอ้พลาด
นับหนึ่งใหม่เลย
โอ้ ชีวิตต้องเนี่ยต้องฝีมือมากๆครับผม
<laughs> นะ ไม่มี layer ด้วยพอมามี layer ตอน Adobe เวอร์ชัน3 3.0 มี layer
อ๋อ
นะเวอร์ชัน4 ก็มี undo เยอะขึ้นเวอร์ชัน5 เวอร์ชัน6 อะไรเงี้ยก็ไล่ตาม step ขึ้นมานะครับ
ผมใช้เวอร์ชัน4มั้งผมทันเวอร์ชัน4 อยู่
เริ่มต้นใช่ไหมฮะพี่ออสเริ่มต้นเวอร์ชัน 4 ใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับผม อ่า
แล้วก็ไหลมาเรื่อยนะ แล้วบริษัท
ครับ
Adobe เนี่ยเป็นบริษัทที่มีซอฟต์แวร์ประเภทกราฟิกเนี่ยเยอะมากโอ้
โอ้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เยอะมากครับ
อ่าเออ
แล้วเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับการทำกราฟิกทั้งหมดเลยทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ แล้วมีเสียงด้วยนะ
ครับ
มีโปรแกรมทำเสียงด้วยตัดต่อเสียง mix เสียง
Audition
โอ้โหมันเยอะมากอ่ะ
Audition มันจะเยอะอะไรขนาดนั้นอ๋อมันมีเมื่อก่อนมันมีรวมแฟลชไปด้วย Adobe Flash ใช่ไหมเปลี่ยนจาก Macromedia เออ
แฟลชเดี๋ยวนี้เลิกใช้แล้วไงเดี๋ยวนี้เลิกใช้แล้ว
คือตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเขาก็ยังเป็นยักษ์ใหญ่อยู่นี่ก็
ถูก
น่าสนใจนะ
สตีฟจ็อบส์พยายามจะขอซื้อ Adobe นะฮะจากสองพี่น้องทั้งเกตเช่และวอร์น็อกแล้วก็สองพี่น้องตระกูลโนเนี่ย
ครับ
พยายามจะขอซื้อ
ครับ
ไม่ยอมขาย
อืมไม่ยอมขาย
แล้วพอหมดสัญญาชิ่งไปทำให้ทางฝั่ง PC เลยไปขายให้ทางฝั่ง
อืม
PC ด้วย
ครับ
นะฮะ
อืม
ทำให้สตีฟจ็อบส์โกรธมากนะครับ
อ
ทุกืวันนี้เหลืออยู่หนึ่งภารกิจที่สตีฟจ็อบส์สั่งเอาไว้ในบริษัท
ม
Apple
คือ
ซื้อ Adobe ให้ได้
เหรอ โอ้โหซื้อให้ได้
เขาสั่งทิมคุกเอาไว้บอกทิมคุกก่อนคุณเสียชีวิตคุณต้องซื้อ
ครับ ครับ
Adobe มาอยู่กับเราให้ได้
อื
แล้วทำให้บนเครื่อง
ม
Apple เท่านั้นที่มี Adobe
โอ้โห
โอ้ใจร้ายมาก
แล้วทุกวันนี้ก็คือ Adobe ก็ยังเป็นยักษ์ใหญ่อยู่นะ
ยักษ์ใหญ่เป็นยักษ์ใหญ่เลย
เออแล้วจะซื้อไม่น่าจะซื้อกันได้ง่ายๆแต่ Apple ก็ไม่เล็กนะ
น่าจะซื้อไม่ไหวละ Apple ก็ไม่เล็กแต่น่าจะซื้อไม่ไหวละน่าจะลำบากแล้วนะฮะไม่น่าเชื่อนะว่าโปรแกรมแรกที่ผมสัมผัสในเครื่องคอมพิวเตอร์
อ่า ครับผม ใช่ครับ อืม ครับ
ในชีวิตผมเลย
ครับ
จะเป็นบริษัทที่เก่าแก่ที่สุดแล้วก็เป็นบริษัทที่ทำ
เก่าแก่ที่สุด
Graphic โปรแกรมแรกในโลกนี้
อื ม
ไม่น่าเชื่อนะฮะถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญมากๆนะครับ
ใช่เยอะ ใช่ก็เจ๋งฮะก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่คนที่ทำงานสายกราฟิก
ครับ
หรือบางทีก็ลามมาสายเว็บด้วยนะ
ครับ
Macromedia อะไรเงี้ย
ครับ
ก็ใช้ของ Adobe ซึ่งโปรแกรมตัดต่อรูปภาพเนี่ยส่วนใหญ่จะกลายเป็นคำแล้วนะคำว่า Photoshop
ใช่สมัยก่อนเนี่ยคู่แข่งของ Adobe Photoshop คืออะไรรู้ไหม
Photoshop คืออะไรครับ
Corel Draw
อ๋อ Corel
โปรแกรมที่มีรูปเป็นบอลลูนสัญลักษณ์ไอคอนโปรแกรมเป็นรูปบอลลูน
อ่าใช่ อันนั้นก็ตัดต่อภาพเป็นแก้ไขภาพเหมือนกัน
ใช่ ตอนหลัง Corel Draw ก็โดน Macromedia ซื้อ
แล้ว Macromedia ก็โดน Adobe
Macromedia ก็โดน Adobe ซื้อ
เสนอได้เขมือบกันเป็นทอด
ความสามารถของ Corel Draw ทั้งหมดเนี่ยกลายเป็น Adobe Illustrator
ๆอืมใช่
มารวมกันตอนแรก Illustrator ไม่เก่งเลย
ใช่ตอนนี้
แต่ Corel Draw เก่งมากเพราะ Corel Draw เป็นเวกเตอร์
ใช่
นะฮะแล้วก็มารวมกันสุดท้าย
อืม
เก่งมากๆสุดยอด
ก็โดนฮุบโดยบริษัทเดียว
ครับ
ครับผม
หนึ่งเดียวเลยทั้งหมดนี้คือกว่าจะมาเป็นโปรแกรม Graphic ครับนะยังใช้คำว่าโปรแกรมอยู่ <laughs> เสียใจด้วยนะฮะอ่ะไปดูต่อช่วงที่3เลยนะครับตามทันไม่ตกเทรนด์ครับ
เชื่อว่ากิจวัตรประจำวันของทุกคนหลังตื่นนอน สิ่งแรกที่ทำคือการเช็คโทรศัพท์มือถือเป็นอันดับแรก เช็คว่าใครโทรมา ใครไลน์มา ใครแชทมา หรืออาจจะมีการสั่งงานหรือแก้งานจากเจ้านายทิ้งไว้ก็เป็นได้ รวมไปถึงอาจจะมีข้อความเกี่ยวกับการเก็บเงินจากการใช้บริการต่างๆนั่นเอง ดังนั้นแทนที่จะสบายใจผ่อนคลายหลังตื่นนอนในแต่ละวัน อาจจะทำให้รู้สึกเหนื่อยทันทีตั้งแต่ลุกขึ้นจากเตียง ซึ่งบางครั้งการแจ้งเตือนทั้งหมดเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องตอบกลับในทันทีด้วย ดังนั้นควรให้เวลาดูแลตัวเองในตอนเช้า และลองเปิดใจให้กับ 5 ทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าการเช็คโทรศัพท์มือถือในทุกเช้าหลังตื่นนอน 1. ใช้เวลากับคนที่คุณรัก หากคุณมีลูกหรืออยู่กับคนรัก สามารถสนทนาในขณะที่ลูกกำลังแต่งตัวไปโรงเรียน ทบทวนการบ้านต่างๆของลูก หรือในช่วงคนรักกำลังทำอาหารเช้า แพ็คอาหารกลางวัน เพราะช่วงเวลาเหล่านี้มีค่ามาก เพราะคุณต้องแยกจากครอบครัวหรือคนรักจนถึงเวลาหลังเลิกงานนั่นเอง 2. ออกกำลังกาย ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องที่ยากที่จะออกกำลังกายในตอนเช้า เพราะต้องรีบไปทำงานหรือรีบไปส่งลูกหรือคนรัก แต่หากคุณออกกำลังกายในตอนเช้าอย่างสม่ำเสมอเป็นระยะเวลาประมาณ1สัปดาห์ คุณจะพบว่าคุณมีพลังงานมากขึ้นตลอดทั้งวัน และเริ่มวันใหม่ด้วยความคิดเชิงบวกมากขึ้น 3. บันทึกความคิด การจดบันทึกเป็นการเยียวยา และง่ายกว่าที่จะเชื่อมโยงระหว่างความคิดและการกระทำเมื่อคุณนึกและเขียนมันออกมา หากคุณเป็นคนที่ชอบใช้ดินสอ ปากกา กับกระดาษ ให้ลองจดสิ่งเหล่านี้ลงไป เพื่อเตรียมแผนในการใช้งานตลอดทั้งวัน แต่หากคุณเลือกใช้แอปบันทึก ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเปิดโหมดห้ามรบกวนอยู่หรือไม่ เพื่อให้คุณไม่ถูกรบกวนจากการแจ้งเตือนขณะที่คุณกำลังพยายามดึงความคิดออกมา 4. ฝึกสมาธิ การทำสมาธิสามารถช่วยจัดการกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้อย่างง่ายดายตลอดทั้งวัน หากคุณไม่เคยทำสมาธิมาก่อน สิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่าการทำสมาธิไม่ได้เกี่ยวกับการเรียนรู้วิธีทำให้จิตใจของคุณปลอดโปร่งจากความคิดทั้งหมด การทำสมาธิสอนให้คุณสังเกตความคิดของคุณและแยกตัวเองออกมา 5. ตั้งเป้าหมายในแต่ละวัน การตั้งเป้าหมายส่วนตัวและเป้าหมายในการทำงานก่อนเล่นโทรศัพท์มือถือ จะช่วยทำให้มีจิตใจที่ปลอดโปร่งและปราศจากอิทธิพลของผู้อื่น ทำงานในห้องที่ไม่ซับซ้อนสำหรับงานหรือการประชุมที่อาจปรากฏขึ้นตลอดทั้งวัน จากนั้นเมื่อคุณเปิดการแจ้งเตือนอีกครั้ง คุณจะสามารถจัดการงานในนาทีสุดท้าย ในขณะที่ยังคงทำงานที่คุณตั้งใจในวันนั้น นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณวัดความสำคัญของงานได้อีกด้วย และทั้งหมดนี้คือ 5 วิธีทางเลือกใหม่ก่อนการเล่นโทรศัพท์มือถือหลังจากตื่นนอนในตอนเช้า คุณผู้ชมสามารถนำวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้ได้ ถือเป็นการผ่อนคลายตัวเองและคนรอบข้างของเรา
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการสูงวัย Cyber รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับ
สูงวัย Cyber
เราอยู่ที่ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ 10400 เรามีเว็บไซต์ www.etvthai.tv แล้วก็ facebook.com/etvchannel ให้ติดตามและแนะนำติชมรายการได้นะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ กับเรื่องราวที่น่าสนใจและมีความรู้ประดับสมองของคุณได้เป็นอย่างดีด้วย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการสูงวัย Cyber ตอนต่อไปตอนที่ 41 ครับ
ช่วงปังแน่แค่ทำตาม เราจะมาสอนท่านผู้ชมครับ ลองมาเล่นโปรแกรม PowerPoint ครับ
ครับ
ประโยชน์ของ PowerPoint เนี่ยมีเยอะมาก ทำเป็น Presentation ก็ได้ ทำเอกสารก็ได้ ทำเมนูอาหารก็ได้ หรือแม้กระทั่ง creator หลายๆ คนเนี่ยก็ใช้ทำปกคลิปเวลาที่ลงในช่องต่างๆ ครับผม
ครับผมพูดถึง PowerPoint ก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้ทำงานเกี่ยวกับรูปเป็นส่วนใหญ่
ใช่
นะครับ ช่วงที่2เนี่ยกว่าจะมาเป็นนะครับ ผมจะพาไปดูความแตกต่างและแยกออกมาว่าทำไมไฟล์ประเภทไฟล์รูปเนี่ยถึงได้มีหลาย format มีหลายนามสกุลเหลือเกิน แต่ละอันมีประโยชน์แตกต่างกันอย่างไร
เดี๋ยวนี้เขามีให้เลือกสำเร็จรูปเลยครับ
โอ้มี template ให้เลือกด้วยนะครับ
มี template ให้เลือกเขาเรียกว่าดีไซเนอร์อันนี้
อ๋อโอ้โห
ผมลองอันนี้ดูไทยๆดีนะ
อันนี้เหมาะสำหรับหน่วยงานราชการนะครับอาจจะพิมพ์โลโก้ของกระทรวงลงไปตรงกลาง
ใช่เราก็พิมพ์ไปเลยครับสูงวัยครับเนี่ยเราก็พิมพ์ตัวอักษรลงไปได้เลยครับ
นะฮะ นี่ โอ้นี่
พิมพ์ตัวอักษรส่วนใหญ่ก็ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวใหญ่ๆมันก็จะเลือกให้เองนะครับ
ครับ ครับผม
หรือเราสามารถพิมพ์ตัวอักษรเพิ่มเข้าไปได้นะครับอันนี้ไอ้ตัวเล็กไปนิดหนึ่ง
นี่ อันนี้เป็นคำอธิบายเป็นคำอธิบาย
ใช่เป็นคำอธิบายของหัวข้อที่เราต้องการจะนำเสนอ สมมุติว่า
อันนี้ถือเป็น header ใช่ไหมฮะ
ใช่เราต้องการจะขยายขนาดครับ
ครับ
เราก็เอาเมาส์เนี่ยแตะลากทั้งหมดเลย เสร็จแล้วเราก็ไปที่ตัว A ตัวใหญ่ๆข้างบนนะครับ
อ๋อนี่โอ้โหเขาปรับบรรทัดให้ด้วยเลยนะ
ตัวมันจะใหญ่ขึ้น ใช่ แล้วมันก็จะตัวเล็กตัวใหญ่เราสามารถปรับได้ที่ตรงตัว A ตัวเล็กตัวใหญ่เลยก็ได้หรือจะเปลี่ยน
ครับ
Font หรือเปลี่ยนลักษณะตัวอักษรนะครับ
ครับผม
ก็เรื่องจากภาษาไทยเนี่ยบางทีก็ต้องดูบาง Font ใช้ไม่ได้นะครับ
ครับ
ถ้า Font ไหนได้ใช้ได้เนี่ยมันจะมีคำว่าสวัสดีอยู่ข้างหลังครับทำให้รู้ว่าใช้ภาษาไทยได้อันนี้
เยี่ยมเลยเยี่ยม แต่ละไฟล์นามสกุลเนี่ยนะฮะสร้างจากคนละหน่วยงานก็จริง
ครับ
แต่วัตถุประสงค์ในการใช้งานและฟีเจอร์ที่มีอยู่ในนั้นคุณสมบัติที่อยู่ในนั้นก็แตกต่างกัน
ครับผม
เริ่มแรกสุดก็คือ BMP
BMP
BMP เนี่ยเป็นไฟล์ชนิดแรกๆของโลกนี้เลยนะฮะ
ครับผม
ย่อมาจาก Bitmap Picture
Bitmap Picture นี่เป็นไฟล์แรกๆในของการทำกราฟิกในคอมพิวเตอร์
ใช่ ใช่นะฮะถ้าเคยฟังประวัติของสตีฟ
ครับ
จ็อบส์นะฮะตอนที่เขาสร้าง หน้าจอที่เป็นกราฟิกขึ้นมาเนี่ย
ครับ
นะฮะหลักการของการสร้างภาพกราฟิก basic สมัยนั้นเลยยุคประมาณปี 1980 เนี่ย
ครับผม
ก็คือ เราก็จะมองภาพเนี้ยนะฮะ1บิตคือ1จุดพิกเซล
จุดมีจุด ครับ
เอาจุดมาเรียงกันเป็นแผ่นใหญ่ๆก็เรียกว่า bitmap
อ๋อเอาจุดหลายๆจุดมาเรียงกัน
เรียงกันเป็นผืนใหญ่ๆผืนใหญ่ๆมันก็คือ
ครับผม
map
ครับผม
bitmap เนี่ยคือจุดรวมกันเป็นมหาศาลแล้วรวมกันออกมาเป็นภาพ
อ๋อ